ศีล บำรุงสมาธิ สมาธิบำรุงปัญญา การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง ผู้ใดชอบธรรมะ ผู้นั้นเป็นผู้เจริญ ผู้ใดเกลียดธรรมะ ผู้นั้นเป็นผู้เสื่อม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ กับพระนิพพานนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ พระพุทธเจ้านะครับในตอนที่ห้านะครับผมนะ จะเป็นอย่างไรบ้างเตรียม เตรียมติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับผมนะ พระพุทธเจ้านะครับนะ ต่อมานะครับนะ ตอนเป็นเด็กเนี่ยนะครับนะ ต่อมานะครับ ก็ได้เอ่อ เดินเล่นอยู่ที่สวนนะครับ กับพระนางยโสธรานะครับ ที่มาเยี่ยมนะครับ กำลังเก็บดอกไม้ให้กับ พระนางยโสธรานะครับ ผมนะ อันนี้ยังเป็นเด็กอยู่นะครับผมนะ ทีนี้นะครับ เทวทัตได้ยิง ห่านตกลงมาณเบื้องหน้าเจ้าชายสิทธัตถะนะครับนะ ที่จะ ที่จะเป็นที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตนะครับผมนะ พอเทวทัตเนี่ยยิงห่านตกลงมาเนี่ยนะครับนะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะครับ ก็เป็น คนช่วยเหลือห่านตัวนี้ไว้นะครับนะ เทวทัตก็มาทวงห่านนะครับ ห่านของข้าเอามา ไม่ใช่ห่านของข้า ข้าช่วยมันไว้ มันเป็นห่านของข้า เทวทัตก็พูดขึ้นว่า ถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะไปฟ้องศาล กับท่าน เอ่อ เจ้าชายสุโธทนะ เดี๋ยวนี้ โอเค ไปเลย ข้าจะรออยู่ที่นี่ รอคำสั่งพระองค์ แล้วเทวทัตก็ไปตี เอ่อ ไปตีระฆังนะครับ ตีฆ้อง ตีระฆังนะครับ หน้าศาลนะครับ ทีนี้ พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยนะครับ กำลัง เอ่อ สนทนาคุยกับ เอ่อ เจ้าชายแห่ง เอ่อ เทวทหะนะครับนะ ซึ่งนะครับนะ ซึ่งณตอนนั้นเทวทัตก็มาฟ้องร้องพอดี จึงเปิดศาลในวันเช้ารุ่งถัดไปนะครับวันถัดไปนะครับผมนะ ทีนี้ ก็ได้เปิดศาลและ ให้ทั้งสองมา พูดคุยข้อเรียกร้องของแต่ละคนนะครับนะเทวทัตก็พูดขึ้นมาก่อนว่า ข้าเป็นคนยิงห่านนี้ตกข้าสมควรจะเป็นเจ้าของห่านตัวนี้นะครับนะ แล้วเจ้าชายสิทธัตถะก็พูดขึ้นมาว่านะครับ ข้าช่วยเหลือมันไว้ ข้าปกป้องคุ้มครองมันข้าปกป้องมันมันเป็นห่านของข้า อ้าวแล้วทีนี้ เจ้าชายสุทโธทนะก็ไม่รู้จะตัดสินอย่างไรนะครับนะ จึงหันไปถาม กุรุวาชัดบดี กุรุวาชัดบดีท่านจะว่าอย่างไรหรือ ข้าก็ตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ ทีนี้กูรูก็ได้ บอกว่ามีเพียงห่านตัวนี้เท่านั้นแหละที่จะตัดสินใจได้นะครับนะ กูรูคนนี้ได้อุ้มห่านไปเบื้องหน้าพระเจ้าชายสุทโธทนะนะครับห่าง จากเจ้าชายสิทธัตถะและ เจ้าชายเทวทัตนะฮะ ระยะห่างนี้ก็ประมาณสักนะสิบเก้าได้ประมาณนั้นนะครับ ก็ปล่อยห่านไว้ณเบื้องหน้านะครับ และทีนี้จะให้ห่านเดินไปนะครับระยะไกลนะประมาณสิบเก้านะ แล้วห่านจะเลือกใครนะครับนะ ก็ห่านก็เดินไปเดินไปเดินไปนะครับ ผลสุดท้ายนะครับ ก็เดินไปหาเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะก็ทรง ก้มและอุ้มขึ้นมาอยู่ใน อ้อมแขนของพระองค์นั่นเองนะครับนะ ทีนี้ ชาวบ้านต่างก็ปลื้มปิติยินดีก็โห่ร้องว่า เจ้าชายสิทธัตถะจงเจริญเจ้าชายสิทธัตถะจงเจริญอะไรประมาณนี้นะครับนะ เทวทัตก็เสียหน้า แพ้ไป อีกคานะครับนะผม ด้วยความโมโห ก็จึงรีบหลบไปนั่นเองนะครับผม เรื่องราวของพระพุทธเจ้ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมนะ อย่าลืมติดตามใน ตอนต่อไปกันด้วยนะครับอย่าลืม ติดตามกดไลค์กดแชร์ใน ช่องของผมด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆได้มีพระธรรมดีๆได้สอนให้ปุถุชนรุ่นหลังได้รู้จัก ความจริงอันสูงสุดของพระพุทธเจ้าที่พูดไว้ต่อไปนะครับผมนะ วันนี้สำหรับผมหมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ